นี่อันนี้คือ180 บาทนะอ๋อเวลาผสมดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นี่เมืองฉิมพีอันนี้ก็สวยอันนี้บอนจังหวัดตับจังหวัดอุ้ยบีโกเนียจุดใหญ่มากอย่างนี้ต้นเท่าไหร่อะคะพี่บอนกระดาษอย่างนี้ต้นเท่าไหร่อะคะพี่แล้วต้นเล็กๆอย่างนี้คะนี่น่ารักน่ารักแบบนี้อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่อันเล็กๆอย่างนี้พี่ขายเท่าไหร่คะที่นี่มีพวงคามด้วยนะคะพวงคามที่นี่ก็อันนี้คือใหญ่มาก สวัสดีค่ะมาพบกับ Yui momo Channel แล้วนะคะวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดสมบัติบุรีค่ะซึ่งเขาเปิดโซนใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีต้นไม้อะไรขายบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะต้นไม้หลังปีใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะมาร้านแรกนะคะสุคนทา การ์เด้นนะคะเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะมาดูกันเลยอันนี้เขาจะมีร้านเนี้ยคือเขาก็จะมีราคาแปะไว้แล้วก็มีชื่อแปะไว้ทุกอันนะคะนี่อย่างอันนี้ Paint Lady ก็คือ550 บาทนะคะกามกุ้งขนนี่ก็คือ400 บาทนะคะ นี่นะวัวอันนี้คือน่ารักมากๆเลยทุกคนอันนี้คือแค่400 บาทเท่านั้นเองนี่ลูพินัมขึ้นเสาแล้วนะอันนี้350 บาทนะคะนี่เลมอนลาม500นะคะ มีบอนสีชายชนด้วยนะทุกคนอันนี้นะคะ 2,000 บาทนี่อันนี้ขุนแผน 4,800 ค่ะเป็นบอนสีนะคะ นี่ ภูหัวใจแนบนะคะก็จะอยู่ที่150 บาทค่ะ Silver Dragon อันนี้500 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่เสน่ห์จันทร์ลายพรางนะคะอันนี้ 3,200 บาทค่ะต้นนี้ ชายชนต้นใหญ่ก็มีนะคะอันนี้ 5,500 บาทค่ะจันเงินใบใหญ่มากนะคะอันนี้จันเงินอยู่ที่ 9,000 บาทนะคะนี้ ใบใหญ่มากๆนะคะ เข้ามือเลย อันนี้ 10,000 นะคะประกายดาว 10,000 บาทจันเงินต้นเล็กก็มีนี่ไงนะหน้าทองหน้าทองเท่าไหร่คะ
950
950 บาทนะหน้าตาเป็นแบบนี้จะคล้ายๆลายทหาร อ๋อไม้มงคลก็จะอยู่ด้านนี้อุ้ยมีกระหนกลายไทยด้วยใบใหญ่มาก กระหนกลายไทยนี้เท่าไหร่อะคะคุณป้าอันนี้ 2,800 บาทอ๋อนี่มีราคาแปะอยู่นะคะ โหกวักมรกตเต็มเลยใครสนใจกวักมรกตแนะนำให้มาร้านนี้นะคะคือเยอะมากนะคะมีหลายราคามี 4,000 มี 900 นะคะโหใครชอบกวักนะคะมิวก็มีมิวราคา600 บาทเองต้นนี้ นี่ชายชน 2,000 บาท อัญมณี3สีอโกนิมานะคะนี่ก็ 1,200 บาทนะคะถ้าใครสนใจก็อยู่ล็อกไหนคะ
P59
P59 เนาะก็ มาเที่ยวที่นี่ก็มาเดินเล่นที่นี่ได้เลยมีบิโกเนียลายจุดขายด้วยนะคะอันนี้ ร้านนี้จะเป็นร้านกาแฟนะคะแล้วก็แบบมีต้นไม้ขายด้วยนะทุกคน มีบิโกเนียนะคะอันนี้850 บาทนะคะ งิ้วก็มีนะ มีหลายต้นเลย ไหลเหลืองก็มีก้ำกุ้งก็มีร้านนี้ เยอะมากๆเลย อันนี้เป็นสุวรรณภูมิด่างนะคะ ใครอยากได้สุวรรณภูมิด่างก็มาที่ตลาดนี้ได้เลยนะ เงินไหลขาวและไหลชมพูนะคะ ที่ร้านนี้นะคะ ขายกระถางละ 180 บาททุกต้นเลยนะคะ นี่ 180 บาทนะ มาหิ้วไปได้เลย สวยมากกระถางใหญ่ นี่ อันนี้คือ 180 บาทนะ ทุกคนใหญ่มาก ราคาดีมาก อันนี้สวนต้นไม้นงนุชนะคะ มีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็มีบอนสีด้วย บอนสีเยอะมากเลย อันนี้ขายออนไลน์ด้วยไหมคะ หรือว่าขาย
ไม่อะแพ็คไม่เป็น
หน้าร้านอย่างเดียวใช่ไหมคะ
หน้าร้านอย่างเดียวก็พอแล้ว
โห หน้าร้านอย่างเดียว อันนี้เป็นบอนลูกไม้ใช่ไหมคะ อันนี้กระถางเท่าไหร่เอ่ย
ตามป้ายเนี่ยฮะ
1,000 ใช่ไหม
ใช่ตามป้ายตามลาย
กระถาง ละพัน
มีสามกระถางร้อย
โหยชายชนก็มี อันนี้3กระถางร้อย
เป็นลูกไม้ผสมขึ้นมาใหม่
อ๋อ เป็นลูกไม้ผสมใหม่ อ๋อ ที่ร้านผสมเองด้วย แล้วก็รับจากสวนด้วย
รับมาเป็นเมล็ดเลยนะ
เป็นเมล็ด แล้วก็มา
มาเพาะ
เพาะ แล้วก็มีตู้บอนด้วย
แล้วก็ ติดนะติดนะ
อ๋อ เวลาผสมดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ห่อไว้ค่ะ
อันนี้ฝักเขา ผสมติดแล้วฮะต้องห่อไว้ไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันฝัก
มันร่วง โอ้ นี่ไง ถ้าร้านนี้ก็คือจะมีบอนสีเยอะมาก ก็
มีชื่อ
มีชื่อ
ใช่เป็นเพื่อนกัน
ทำด้วยกัน
ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันเขาเป็นคนสอนผมแต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นบอลมีชื่อแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ผ่าหัวแล้วส่วนผมก็ไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อไปอีกทางหนึ่ง
จะได้ ไม่ทับเส้นกัน
ไม่ทับเส้นกัน <laughs> ไปคนละทาง
ใช่ผมจะผสมใหม่เลย
อ๋อ
เป็นลูกไม้ใหม่เลย
นี่อย่างอันนี้ก็ พระนครนี่ อันนี้650คือมีราคาอยู่ทุกต้นเลย อย่างนางไหมอันนี้ก็450บาทเองเนาะ
ดีแล้วนี่
ไม่เหลือแล้วใช่ไหมคะ ต้นที่แบบเทพๆ
ไม่เหลือแล้ว
อันนี้ปลายพญา
ไปหมดแล้ว
อุ้ยนี่ก็น่ารัก
เพราะอันนี้เขาทำเองไม่มีของจีนไง
โอ้
คือขายได้ก็คือหมดก็คือหมดเลยไม่ได้เอามาใหม่
นี่ก็สวย อันนี้ 600นี่เมืองฉิมพี อันนี้ก็สวย อันนี้900บาท อันนี้ชมพูทวีป ราคา 2,500 แสดงว่านี่หายากเหมือนกัน
ก็ไม่ยากนะ
ไม่ยากเท่าไหร่
อยู่ที่ลายมันด้วย
อ๋อ อยู่ที่ลาย โอ้นี่ 2,300 นะคะ นี่ โอ้ยนี่ไง เชียงใหม่ บรรจังหวัด ตับจังหวัดเนาะ อันนี้นาราธิวาสนะคะ อันนี้ 1,300 เชียงใหม่ 1,600 นะคะ โอ้ สวยๆเต็มเลย แล้วก็มีโคโลด้วยร้านนี้ มีโคโลขายด้วยนอกจากบอนสี เยอะเลย ชื่อร้าน YG Garden นะคะ ที่ ตลาดสมบัติบุรีนะคะ มาดูได้เลย เจ้าของมาอยู่นี่คือเราแอบมาส่องให้เพื่อนๆดูนะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรอะคะ
ร้านลัคกี้แพนค่ะ
ร้าน Lucky Plant เนาะ
ค่ะ
เห็นมีหูช้างเหลืองด้วย อย่างนี้ต้นเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ 4,500 ค่ะ อันนี้เป็นไข่นะคะไม่ใช่ชิ้น
เป็นไข่ อ๋อเพาะไข่
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะจากไข่มาค่ะ ต้นลำต้นก็จะแข็งแรงกว่าชิ้นเนื้อค่ะอือฮึ
แล้วลายเหลืองเนี่ยคะ
ไหลเหลืองอันนี้เป็นไม้ข้อค่ะ
โหใบใหญ่มาก
นะคะ ใช่ แล้วก็ลายสวยมากค่ะ อันนี้
ต้นนี้
ต้นนี้ราคาอยู่ที่ 3,500
3,500 บาทนะคะ
ค่ะสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ
อ๋อ3ใบกับอีกหนึ่งหลอด 3,500 บาท
ใช่ค่ะแล้วใช่ แล้วก็จะเป็นใบใหญ่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า
ใบใหญ่มาก
ใช่เงินไหลมาด่างเหลืองฮอลแลนด์ค่ะ
ใหญ่เท่ามือ ลายสวยลายเทพมาก แล้วก็มีเบอร์มาร์คพาไลโซ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอือฮึ
เบอร์มาร์คนี่น่าจะเป็น compact เขาใบเล็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคอมแพคค่ะ
เท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนั้นอยู่ที่900 ค่ะ
อันนี้ 900 บาท
ค่ะ
อันนี้
บอลกระดาษค่ะ
บอนกระดาษลายสวยมาก
ด่างขาว
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนั้นอยู่ที่2,500 ค่ะ
อันนี้ 2,500 บาทนะคะโอ้อันนี้ก็แบบออมชมพูแบบว่า
ค่ะ ใบใหญ่ค่ะ
สีสวยมากใบใหญ่มาก
อือฮึ
โคโลก็มีเพียบเลย
ค่ะ โคโลมีค่ะอือฮึ
Yellow Splash นะคะ
ค่ะ อือฮึ
โอ้อันนี้
แล้วก็จะมีแนนซี่ แล้วก็อันนี้แนนซี่ค่ะ
แนนซี่
อันนี้กำลังจะกัดหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีเหลืองๆค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นเลมอนค่ะ
นี่เลมอน
เลมอนลามค่ะอือฮึแล้วก็อันนี้เป็นโมจิโต้ค่ะ
เลมอนลาม โมจิโต้ โมจิโต้นี่เท่าไหร่คะ
โมจิโต้ต้นนี้อยู่ที่7,000ค่ะ
อันนี้ 7,000 นะคะ
ใช่ค่ะอื้อ้ฮึ
โอ เคนนี่ อันนี้
อันนี้ใช่ค่ะพระนครค่ะ
พระนคร ใหญ่มาก
ใบใหญ่มากค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะ อย่างนี้
อันนี้อยู่ที่3,500ค่ะ
อันนี้ 3,500 นะคะ สีสดใสแล้วก็สวยมากนะคะ
ค่ะ ใช่ใบนี้แบบแดงทั้งใบเลย
อ๋อ แดงทั้งใบเลย
<laughs> เขียวนิดเดียวค่ะ
ใช่ สวยมาก
อือฮึ ค่ะอือฮึแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งไม้เป็นไม้โบราณเหมือนกันนะคะ
โอ้ อันนี้ไม้โบราณ
เป็นมหาชาติ
มหาชาติ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่3,000ค่ะ
3,000
ค่ะอันนี้มีดอก
โอ้
น้องมีดอกให้แล้ว
โอ้
ค่ะ
สวยมากนะคะ โอ้ เปิดทุกวันไหมคะร้านที่นี่
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันเนาะ ก็ใครสนใจก็มาที่ร้านนี้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ร้าน Lucky Pan ค่ะ
โอ้ Lucky Pen
and Lucky Tea ค่ะ เพราะว่าในร้านของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ต้นไม้อย่างเดียวนะคะ
อ๋อ
ของเราจะมีในส่วนของ
น้ำมันหอมระเหย
ใช่ค่ะ ช่วยผ่อนคลายค่ะ สกัดจากธรรมชาติ 100%นะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้ค่ะ นะคะ สังเคราะห์อันนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นมีกลิ่น English Oat นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Black Pearl
อ๋อ ค่ะ
Black Pearl อันนี้ขออ้างอิงนิดนึงค่ะ เขาจะเป็นกลิ่นเดียวกับ King Power หอมมาก
อ๋อ
ค่ะ ที่ King Power
กลิ่นเดียวกับ King Power เนอะกลิ่นเดียวกับโรงแรมนะคะ 250 บาท
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะ มีทั้งต้นไม้แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะสำหรับร้านนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเค ได้ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ ดีค่ะ
อันนี้จะเป็นร้านแคคตัสนะทุกคน คือแบบว่ามีแคคตัสเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างอันนี้ก็700 170 บาท อันนี้ 150 บาทนะคะ น่ารักเต็มเลยเนี่ย กระถางเขาก็น่ารักมากแบบนี้ ต้นเล็กๆก็มียิมโนก็มีนะคะอันนี้80 บาทนี้150 บาทกระถางน่ารักมาก กระถางน่ารักสุดๆร้านนี้สีชมพูมากนะคะเฉลียงโฮมการ์เด้นนะคะ โอ้มีชวนชมขายด้วยนะแล้วก็ชวนชมด่างอันนี้เป็นบอนกระดาษนะคะอุ้ยบีโกเนีย บีโกเนียแบบว่าจุดใหญ่มากอย่างนี้ต้นเท่าไหร่อะคะพี่
ต้นนี้อยู่ที่ 450
อันนี้450 บาทเองทุกคนเดี๋ยวจะทาบมือให้ดูนะคะ อ่ะทาบมือให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหนแล้วจุดเขาก็ใหญ่มากนะคะคือ450หมดเลยไหมคะทุกกระถางไหมคะ
ใช่ค่ะทุกกระถางค่ะ
อันนี้ทุกกระถางนะคะคือ450 บาทหมดเลยนะคะอันนี้ให้ดูความ ไกลๆระดับไกลๆโอ้สวยอ่ะ น่ารัก บอนกระดาษอย่างนี้ต้นเท่าไหร่อะคะพี่
ตัวนี้อยู่ที่1,500ค่ะ
อ๋อถ้าต้นนี้1,500
ใช่ค่ะ ตัวนี้1,200
ถ้าต้น นี้1,200
ถ้าเป็นกระถางใหญ่อย่างนี้อยู่ที่6,000ค่ะ
กระถางใหญ่6,000นะคะโอ้กระถางใหญ่6,000แล้วตัวเล็กๆอย่างเงี้ยคะนี่น่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่ค่ะ กระถางละ100ค่ะ
กระถางละ100 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เดินเข้ามานี่คือนะคะแบบว่าสดใสมากน่ารักมากร้าน แล้วก็มาร้านนี้นะคะร้าน Good Health ใบกลมต้นนี้อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
ตัวนี้100 เดียวค่ะ
100 เดียวน่ารักนะคะเป็นเท้าไดโนเสาร์อ้วนๆนะคะ โอ้ฟาโลก็มีฟาโลอย่างนี้กระถางเท่าไหร่อะคะ อันนี้500 บาทโอ้ อันนี้เกล็ดมังกรอ๋อมันมีนี่ข้างหลังอย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
ไอ้นี่ตัวแม่ไม่ขายไม่ขายเนี่ยค่ะ
อ๋อขายตัวลูกลูกเท่าไหร่คะ
ตัวนี้180ค่ะรื้อแล้วอันนี้ 150
180 บาทนะคะเผื่อใครอยากสะสมไม้แปลกนะคะโอ้
ข้างหลังเขาเป็นเกล็ด
ข้างหลังเขาเป็นเกล็ดนะคะแบบนี้
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
แบบนี้นะทุกคน
แล้วด่างด้วย
ด่างด้วยหนูเห็นประกายดาว ต้นนี้เท่าไหร่คะ ประกายดาวต้นนี้
ประกายดาว3,200จ้ะเยื่อนะคะ
ประกายดาว เป็นเนื้อเยื่อนะคะต้นนี้ราคา 3,200 บาทนะคะอุ้ยเปปเปอร์แตงโมก็น่ารักอย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
180จ้ะ
อ๋อราคา180 บาทนะคะ เฮ้ยน่ารัก วาสนาเท่าไหร่คะพี่
600จ้ะ
600 บาทนะคะ ใครที่แบบว่าชอบสายเขียวนี่
นี่
ต้นนี้300 บาทต้นนี้คะ
ค่ะ 550
550 บาท
จ้ะ
แล้วก็มีต้นยาวๆด้วยถ้าใหญ่ๆก็คือ 3,500 บาทนะอย่างนี้ นี่ไงมิลคอนเฟกติมิลคอนเฟกติตะมุตะมิก็ยังมีเลยอันเล็กๆอันเล็กๆอย่างนี้พี่ขายเท่าไหร่คะ350 บาทเป็นมิลเล็กๆนะคะ
แต่ลายนี่ลายไม่เล็กนะจ๊ะ
รายไม่เล็กนะจ๊ะพี่เขาบอกรายไม่เล็กนะจ๊ะ
ลายไม่เล็กนะจ๊ะ
ร้านนี้ชื่อร้านแพนการ์เด้นนะคะ อันนี้นะคะเบอร์ 06 065 626 4591 นะคะ ต้นไม้เยอะอยู่ บอนสีเยอะมาก นี่บอนสีเยอะนะคะ สีสวยด้วย
ค่ะ ถ้าเป็นบอนเก่านะคะ ก็จะเป็นจุลพลนะคะ
อันนี้บอนเก่า
ใช่
ค่ะ
ค่ะ ก็ที่ลูกค้าตามหาส่วนใหญ่ก็จะเป็น หนุมานหนุมานก็อันนี้จะมีไซส์เล็กนะคะ
อ๋อหนุมานมีไซส์เล็ก
หนุมานเข้าเฝ้านะคะ จะมีไซส์ใหญ่ที่โชว์ด้านหน้าที่กัดสีแล้วนะคะ สีชมพูที่ตรงไปใบกลมๆด้านหน้าเนี่ย
อันไหนเอ่ย อันนี้เหรอคะ
ค่ะ ก็จะมีต้นไซส์ใหญ่ให้ดู
อันนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือต้นไซส์ใหญ่ให้ดูผู้ชายชนสีสดมากเลยอ่ะ อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
7,000ค่ะ
7,000นะคะโอ้โหสีสวยสดใสมาก ถ้าอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็พวกลูกๆอะค่ะ ก็จะมีต้นละ100ขึ้นไป150 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นละ 100 150ขึ้นไป
ใช่
อ๋อ บอนสีเยอะมากนอกจากบอนสีมีอะไรเพิ่มเติมบ้างคะจากตัวบอนสี
อยู่ที่แต่รุ่นใช่
ไม้ด่าง
ไม้ด่างที่ตอนนี้เรามีขยายมาเซลล์อะค่ะ ก็จะมีกระถางละ150
อันนี้ตรงนี้คือ150
ใช่ค่ะ ก็จะมีอีพิใช่ค่ะ
มีเซบู มีเทคิง มีอีพิ
ใช่ ออมกนกลายไทยออมเงิน
อ๋อออมกนกลายไทย ออมเงิน
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อย่างบางคนไม่รู้ว่าโตมาจะประมาณไหนก็จะมีไซส์ใหญ่ให้ดูด่างขาวด่างเหลืองใช่ค่ะ
อ๋อมีไซส์ใหญ่ให้ดู อีพีด่างเหลือง อีพีด่างขาว
เซบู อันนี้เซบูเบอร์ 2
เซบู อ๋อนี่คือจะเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าดูว่าแบบ
ไซส์ใหญ่ ใช่พอแบบว่า
ถ้าโตขึ้นมาแล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่ พออีพีพอได้อายุเขาก็จะฉีกใบแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ตอนเล็กๆเขาจะหน้าตายังไม่ฉีก
ยังไม่ฉีกก็ยังเป็นจิ๋วๆแบบนี้อยู่
ใช่ ใช่
เนาะ
ค่ะ
โอ้แล้วก็มีโชค9ชั้นนะคะ
เก้าชั้นด่าง
9ชั้นอย่างนี้เท่าไหร่คะ ราคา
จะตามลายเลยนะคะ เริ่มต้นนี้1,500
ต้นนี้1,500
แต่ก็จะเป็นดำติดด่างชมพูมาหน่อยนึง
ติดด่างชมพูนิดนึง
ใช่
ถ้าอันนี้
ต้นนี้4,000ค่ะ
4,000
ต้นนี้ 4,000
ต้นนี้ลายสวย
4,500
ต้นนี้ก็ลายสวย
ต้นนี้8,000
8,000 อันนี้คือที่ถือสกอตไบรท์นี่คือเช็ดใบใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อใช่ค่ะ ไม่ใช่สกอตไบรท์เป็น
<laughs> ฟองน้ำ
ฟองน้ำใช่
ฟองน้ำเช็ดใบให้ใบแบบไม่ติดฝุ่นนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเจอฝนใช่
อันนี้จะเป็นโซนเล็ก
อันนี้จะเป็นตระกูลซินโกเนียมค่ะ
ๆซิงโกเนียม
ใช่
อ๋อแยกเป็นจุดๆ
ใช่ค่ะ
บอนสีอยู่กับบอนสี ซิงโกเนียมอยู่กับซิงโกเนียม
ใช่ค่ะจะเป็นตระกูล
ออมเพชรอย่างนี้เท่าไหร่คะ น่ารักดี
ตัวนี้จะเป็นดาวใต้ค่ะ ใบกลม
ค่ะ
ใบกลมอยู่ที่400ค่ะ
400 บาทนะคะ อย่างนี้
ใช่
ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ที่
แพนการ์เด้นค่ะ
แพนการ์เด้นนะคะ มีใน Facebook แล้วก็ IG ใช่ไหมคะ แล้วก็มาติดต่อที่นี่ได้เลย
ไงก็สามารถโทรมาก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 066 นะคะเอ้ยโทษค่ะ 099 261 6166 ค่ะ
099 261
61 6166
6166 นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่มีพวงคามด้วยนะคะ พวงคามที่นี่ก็อยู่ที่180 บาทนะคะ แล้วออกดอกสวยมาก กระถางแบบประมาณนี้ สวยอ่ะ ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้120 บาท
สวยมากเลย
อันไหนคะพี่
เนี่ยฮิรัญญิกา
หิรัญญิกา
หอมด้วย
อันนี้250 บาทนะคะ หอมด้วยพี่เขาบอก อันนี้250 บาทก็คือต้นใหญ่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นไ
ร้านนี้จะเป็นไม้แบบ
ม้แดด
ไม้ไทยอ่ะไม้ไทย
ไม้ไทย นี่มังกรคาบแก้วใช่ไหมคะ
ๆค่ะ
นี่แบบนี้นะคะ250 บาท พืชผักสวนครัวก็มี พืชผักสวนครัว10 บาทหมดเลยเหรอคะ จริงเหรอ
จริงค่ะเนี่ยกะเพราแดงเลย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนี่ครับมาเลือกได้หมดนะนี่ต้นละ10 บาทหมดเลย ขายเลไปเลย
<laughs> คุณลุงขาย
นี่พริกงามๆนี่
เลคุณลุงบอกขายเลไปเลยเนี่ยพริกงามๆต้นละ 10 บาท
ขายเลไปเลยเนี่ยเลือกไปเลยต้นงามๆไปเลย
ใครมาซื้อบ้านอยู่แถวนี้มาซื้อไปเลยนะคะ
เนี่ย10 บาทหมดเลยค่ะ
10 บาทหมดเลย
แครใบเตย
มาอุดหนุนคุณลุงด้วยนะคะ ทุกคนถ้าใครผ่านมาแถวนี้ ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านอะไรคะ
อ่า ยังไม่มีชื่อครับ
ยังไม่มีชื่อตั้งมานานยังคะ
เพิ่งจะมาได้ประมาณ4 เดือน3-4 เดือนประมาณนี้ครับ
เพิ่งมา 3-4 เดือนเนาะเห็นปลากายเท้าต้นใหญ่มากต้นนี้
ครับ
ใหญ่มากนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปล่อย
ยังครับมีตัดไว้รอปล่อยแค่สองต้นนี้ครับ
อ๋อ มีตัดไว้รอปล่อย
เนี่ยครับ
ปกติขายใน Facebook หรือว่าขายใน
เปิดร้านขายอย่างเดียวครับผม
เปิดร้านขายหน้าร้านอย่างเดียว
ใช่ครับผม
อ๋อ นี่นะคะ สองต้นนี้ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ปล่อยไปแล้ว2,000ครับ
2,000 บาทนะคะต้นใหญ่ขนาดนี้นะรากเดินดีแล้วนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
นี่ 2,000 บาทเลี้ยงน้ำเลยชำน้ำ
ใช่ครับ
โอ้ แต่ถ้าต้นใหญ่ถ้ามีคนสนใจก็
18,000ครับ
18,000นะคะมาดูได้นะคะที่ร้านโหมีบีโกเนียด้วยต้นใหญ่มาก
ครับผม ครับผม ครับ
บีโกเนียอันนี้ขายไหมคะเนี่ย
มีต้นเล็กแบ่งขายไว้ครับอันนี้ต้นแม่
อ๋อ ต้นเล็กต้นเล็ก
อยู่บนโต๊ะด้านนู้นครับผม
อันนี้คือต้นแม่
นั่นนะครับ
นี่บีโกเนีย
ครับผม
อุ้ยออมเพชรกายล่าง เป็นสามหู
ครับ ใช่ครับ
อันนี้แบ่งขายต้นเท่าไหร่คะบีโกเนีย
บิโกเนีย250ครับ
250 บาทนะคะ
ครับ
อุ้ยอันนี้คือใหญ่มาก
ครับผม
นี่ ไหลขาวต้นนี้เป็นต้นแม่ปะคะ หรือว่า
ต้นแม่จะอยู่ด้านหน้าครับ
อันนี้ก็คือขาย
ขายเหมือนกันครับถ้าไซส์นี้1,500ครับ
อ๋อ อันนี้ 1,500
ครับผม
หูมีตั้งหลายใบแน่
คุ้มอยู่ครับผม
ทุกคน
ราคามันลงไปเยอะครับ
นี่5 หูนะ 5 หู 1,500 บาท
ใช่ครับ 5แฉกแล้วด้วยครับ
5 แฉกแล้วด้วยนะคะ มาดูได้เลย
เน้นแบ่งปันครับร้านนี้ <laughs> แบ่งกันชื่นชม
โมจิโต้อันนี้ก็ต้นแม่ใช่ไหมคะโมจิโต้
ใช่ครับผมมีลูกรอแยกอยู่ครับส่วนมากผม
อ๋อถ้าขายลูก
ใช่ครับแม่ยังไม่ขายครับ
แล้วถ้าเบอร์มาร์กอย่างเงี้ยคะ ขายกระถางยังไงเอ่ย
อ่า ถ้าไซส์เล็กๆอย่างนั้นกระถาง250เลยครับ
อันนี้250 บาทนะทุกคน
ครับผม
1 ใบแทงหน่อแล้วนะคะแทงยอดแล้ว
ครับผม
ไทยสไลด์อันนี้ก็ต้องเป็นต้นแม่แน่นอน
ใช่ครับผม
อันนี้คือใหญ่มาก อันนี้ก็คือขายต้นลูก
ครับ
ต้นลูกเท่าไหร่คะ
ลูกกระถาง250เหมือนกันครับ
อันนี้250
ครับ
โอ้
จะมีไอ้ที่ขึ้นเสาจะเป็นหลักพันครับ
ถ้าขึ้นเสาเป็นหลักพัน
ครับผม
ถ้านี้ก็250 บาท
ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น mottle ครับมันจะมี mottle กับโมจิโต้ครับ โมจิโต้จะเป็นตัวนี้ครับ
นี่ใหญ่มาก
นี่ครับโมจิโต้แน่ๆครับอันนี้
อ๋ออันนี้คือโมจิโต้แน่นอน
การันตีใช่ครับมั่นใจ
อ๋อ ฟลอริดานี่ขายไหมคะเนี่ย
ถ้าไซส์นี้ 25,000ครับ
25,000นะคะทุกคน
ครับ
โอ้ ถ้าสนใจก็มาที่หน้าร้านเลยขายทุกวัน
ใช่ครับ ครับผมโซน P มา10ล็อก11 12เนี่ยครับโซน P
โซน P ล็อก 11 12 ติดลานจอดรถนี่ปลากายดาวสวยมากนี่
ติดลานจอดรถครับผม
Yellow Flame
อ๋อใช่ครับโอ้โหผมชื่นชมมีคนรู้จักแล้วเพราะตอนแรกมันเขียวไม่มีใครเชื่อ <laughs> ตัดทีไรก็เขียวครับ
อ๋อ อันนี้ Yellow Flame นะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือต้นแม่เหมือนกัน
ถ้าแดด ใช่ครับถ้าแดดร้อยมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ถ้าแดดร้อยก็คือเขาจะเหลือง
ครับผมเพิ่งเอามาออกแดด
ใกล้จะไฟละอีกนิดนึง
ใช่ครับใกล้เคียง <laughs> ตอนแรกไม่มีใครเชื่อ
ถ้าสนใจก็มาที่นี่เลยทุกวันนะคะเปิดกี่โมงคะ
ครับผมครับ ประมาณ9 โมงก็เปิดแล้วครับเพราะต้องรีบมารดน้ำต้นไม้
9โมง อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ร้านนี้ก็แบบสวยมากนะคะทุกคนอันนี้โมจิโต้นะคะ250 บาทเอง โหราคาดีมากนะคะนี่อันนี้สวยมาก ชายชนสวยมากปกติคือ ขายช่องทางไหนบ้างคะ
ก็หน้าร้านออนไลน์
หน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เนาะออนไลน์นี่คือเพจชื่ออะไรอะคะ
ดีมการ์เด้นช็อป
ธีมการ์เด้นช็อปอันนี้ pepper เท่าไหร่อะ
ดีมความฝัน เปปเปอร์แตงโม
pepper แตงโม
100 เดียว
100 เดียวน่ารักมาก โอ้ยแล้วไหลเหลืองอะ
ไหลเหลืองตอนนี้ราคามันร่วงอะจากใบละ4,500ตอนนี้ต้นนั้นให้1,800
อันนี้1,800นะคะอุ้ยราคาดีสีสวยอันนี้ด้วย
เหมือนกันค่ะ
อันนี้ใบใหญ่มากอันนี้ก็1,800โอ้แล้วเบอร์มาร์คที่ชำๆอย่างนี้ก็ขายไหมคะ
แล้วแต่ลูกค้าชอบตัดยอดก็ขายนะ
อ๋อถ้าชอบก็เอาไปชำอย่างนี้
ใช่อย่างเมื่อกี้เขาก็เอาตัดยอดไหลเหลืองอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใบหนึ่ง
อ๋อแบบนี้ใบเดียวอุ้ยสวยนะใบนี้ สวยใบเดียวเท่าไหร่คะ
แล้วแต่ใบอะจ้ะ
ใบนี้สวยใบนี้สวยนี่
สเตียดี
ใช่ใช่ใบนี้สวยใบนี้เท่าไหร่
ใบนี้เหรอถ้าใบนี้ให้1,100
1,100เพราะว่าสเตียนะคะ แต่ถ้า half อะ เหมือนกันไหม
900
900 บาทนะคะ โอ้เอาโบอะเอาโบราคายังไงคะ
อันนี้เจแปนเจแปนสองใบให้ไป6,500
2 ใบ 6,500 บาทเฮ้ยเอาโบ Japan อีพีมาโบ ขายไหมตอนนี้ ไม่ได้ขาย ให้ดูอ่ะ
ติดดอยหมดเลย
ติดดอยหมดเลยอันนี้ก้ามกุ้งอะคะราคา
ยังไม่รู้ราคาแบบคือเหมือนจะเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ตั้งแม่ก่อนเพราะว่าตอนนี้ราคามันดาวลงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ดิ่ง
นี่เงินไหลมาก็650นะคะ
ไม่ใช่จ้ะราคาเดิมอันนั้นตอนนี้เหลือประมาณ 350ใช่
อ้าวเหรอ อันนี้เหลือ350อันนี้ราคาเดิมโอ้อีพีเหลืองก็มีนะ
ราคามันร่วง
โอ้เผื่อใครสนใจ โอเคได้ขอบคุณค่ะ คีแก๊สใหญ่มากอย่างนี้ขายทั้งเสาไหมอะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนี้ให้2,500
2,500
ราคาเดิมนะจากเท่านี้ตอนนี้เลี้ยงมาหลายใบ
อันนี้ปลากายดาวเท่าไหร่อะคะต้นนี้ 15,000นะคะแล้วจันเงินนะคะ อันนี้3,000 บาทโอ้ ร้านนี้ก็คือสวยมากนะคะร้านนี้ก็ชื่อร้าน โอโซนนะคะ 0816379270 นะคะมาดูได้เลยนะคะร้านนี้ ต้นไม้สายเขียวสายคือต้นไม้ใหญ่มากใหญ่จนแบบว่าปิดตัวพี่เจ้าของร้านเขาหมดแล้ว โอ้วินสันด่างเท่าไหร่คะ
อันนี้วินสัน10,000ค่ะ
10,000ใหญ่มากใครอยากได้เหลืองๆนะมาดูได้นะคะ อ๋อโอเคอีพีอะคะอีพีอันนี้
อันนี้ EP 1,000ค่ะ
1,000โอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลย โอ้ราคาดีราคาดีร้านนี้นะคะ
ดูต้นโน้นดูใบต้นโน้น
โอ้ต้นนู้นเท่าไหร่คะ
1,000ค่ะ
เอา1,000เหมือนกัน คุณพระคุณเจ้า ต้นนี้ก็1,000 บาทนะคะโอ้ใบใหญ่มาก อ๋ออันนี้ก็สวยโชคเก้าชั้นด่างต้นนี้เท่าไหร่คะ อันนี้1,500 บาทนะคะด่างสวยมากโอ้ โอเคขอบคุณนะคะ 1,900นะคะนางไหมใหญ่มาก อันนี้นะคะ มาอีกร้านหนึ่งเป็นร้านสุดท้ายแล้วจริงๆในร้านเนี้ยในที่เนี้ยมีหลายร้านมากแต่ว่าเดี๋ยวหาอันนี้ก่อนเนาะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่ออ้อค่ะ
พี่อ้อเนาะ พี่อ้ออันนี้พี่อ้อเป็นสวนบอนหลักๆเลยป่ะคะ
ก็
ก็หลักเนาะ
หนักอยู่ค่ะ
บอนสวยมากใหญ่มาก
ค่ะ
อันไหนที่แรงๆมั้งพี่
แลตอนเนี้ย กำลังขยายพันธุ์อยู่จะเหลือแลที่ร้านเนี่ยไม่กี่ตัว
อืม
เดี๋ยวแนะนำต้นเนี้ยคือหนุมานออกศึก
หนุมานออกศึก
ค่ะ
ใหญ่มาก
ต้นนี้คือศิลาเพชร
ศิลาเพชร
คุ้มทรัพย์
คุมทรัพย์ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ราคายังไงบ้างคะพี่
ตอนนี้ราคามัน drop ลงมาเยอะเหมือนกันใช่
มัน drop เลย ก็มาถามที่ร้านแล้วกันเนาะเพราะราคามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้อันนี้เห็นเขียนราคาไว้เลย
ใช่
พญาขอม
ต้นเนี้ยเป็นแม่พันธุ์เลยค่ะอายุเกือบ2 ปี
55,000 อันนี้2 ปีนะคะ
ไม่เคยผ่านการผ่าหัวมาเลยนะคะ
ไม่เคยผ่าการผ่าหัวเลย
อืม
วันนี้ก็สวย
อันนี้จอมทัพค่ะ
อันนี้จอมทัพปกติจอมทัพเขาจะแดงกว่านี้ป่ะคะ
ค่ะ ค่ะแสงที่ร้านมันน้อยไปมั้งใช่
มันน้อยไปอ๋อถ้าเขาแสงเยอะคือเขาจะแดง
ใช่
อันนี้ใหญ่มาก
อันนี้เป็น ไม้ ผสมเกสรเอง
ไม้ผสมเกสรเองอันนี้
ไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้จดทะเบียน
ใหญ่มาก
ค่ะ
โอ้โหไม่ได้ตั้งชื่ออันนี้ก็ขายเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่
โหบอนสีเยอะมากนะคะร้านนี้ อันนี้คือ
ศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชรนะคะโหสวยอ่ะสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อันนี้ก็คือที่อยู่ติดเบอร์ติดต่ออะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Asian Forest นะคะ 0924371823 เผื่อใครแบบชอบบอนสีถ้าเป็นโซนนี้นี่คือขายราคายังไงอะคะ
ใช่ อันนี้ราคาหลักร้อยค่ะไม่แพงค่ะ
หลักร้อย โหนี่ราคาหลักร้อยนะใหญ่ขนาดนี้นะทุกคน คือพี่เขาทำสวนบอนสีเอง
ค่ะ
นี่อันนี้ใหญ่มาก อันนี้สวยมากค่ะ
ศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชรอันนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
ใช่ อันนี้อยู่ที่10,000 บาทค่ะ
อันนี้10,000 บาทนะอันนี้ศิลาเพชร
ค่ะเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะคะ
เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันยังไม่ได้แกะหัวยังไม่ได้อะไรเนาะ
ค่ะ ยังค่ะ
ยุ้ยแอบเห็นตรงนี้เป็นโหลแก้วหมดเลย
เป็นไม้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อค่ะ
ไม้เพาะเนื้อเยื่อ อันนี้เพิ่งเอามาลงป่ะคะ
ใช่ค่ะเพิ่งลง
อ๋อเพิ่งเอามาลงเฮ้ยนี่ก็สวยอันนี้คือ
นี่ดารานพรัตน์ค่ะ
ดารานพรัตน์ กระถางเริ่มต้นที่เท่าไหร่อะคะ
เริ่มต้นที่5,000 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่ 5,000 บาท
อันนี้มีหัวทุกต้นนะคะทำจำนวนได้
นี่ก็สวย อ๋อทำจำนวนได้มีหัวทุกต้น
ช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวยนิดนึงมันใบมันทิ้งอะลงหัว
อ๋อใบทิ้งลงหัวช่วงเดือนนี้ใช่ไหมคะช่วงเดือนหน้าหนาวอันนี้ก็สวย
ใช่ค่ะ ใช่ พรหมพิมานค่ะ
อ๋อสวยมาก
อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกัน
เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันโอ
ใช่มีหัวหัวใหญ่มากเลยค่ะถ้าทำจำนวนได้
้ หัวใหญ่มากค่ะทำจำนวนได้มาดูไม้เนื้อเยื่อกัน
ค่ะ
เห็นนี่ อันนี้เป็น
ใบเลื่อยสีทอง
ใบเลื่อยสีทองอย่างนี้ โหลเท่าไหร่คะ
300 บาทค่ะ
300 บาททุกคน พิงค์พินเซต
จ้ะ
ชมพูแล้วด้วย
อันนี้ 150ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะชมพูเลย
150 นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะพิงค์พินเซต
ใช่
โอ้ ก้านส้ม
การส้มลุ้นด่างค่ะ
ก้านส้มลุ้นด่างนะคะนี่300 บาทใช่ไหมคะเห็นราคาอยู่อันนี้ก้านส้มลุ้นด่าง
ใช่
แล้วนานเท่าไหร่ที่เราจะเอาออกจากโหลได้คะ
เลี้ยงต่ออยู่ในโหล ประมาณ2-3 เดือนจนกว่าเชื้อวุ้นเขาจะหมดอะค่ะ
เลี้ยงจนเชื้อวุ้นหมด
แล้วก็ราก รากเดินดี
รากเดินดี
ก็แยกเดินไม่ต้องรอให้เชื้อวุ้นหมดก็ได้ขอแค่รากเดินดีก็แยกได้ค่ะ
รากเดินดีก็แยกออกมาก็คือมาใส่กระถางทั่วไปข้างนอกได้
ได้ ใช่ อ่า ใช้เป็น ขุยมะพร้าวอะค่ะ
อ๋อขุยมะพร้าวอันนี้ก็บุษราคำนะคะ
ใช่บุษราคำด่างค่ะ
อ๋อ อันนี้บุษราคำด่าง
บุษราคำอยู่ที่500 บาท
ราคา500 บาทใครอยากได้บุตรนะคะก็
ค่ะ
มาลองเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกันนะคะแล้วฝั่งนี้อะคะเหมือนกันไหมกับฝั่งโน้น
เหมือนกันค่ะ
นี่กุ้ง
ใช่
กล้ามกุ้ง
กล้ามกุ้งด่าง
ด่างนะคะโอ้
แล้วก็มีหูช้างข้างล่าง
อ๋อแล้วก็มีหูช้างและอันนี้อะคะ
ค่ะ
นี่ก็กุ้ง
อันนั้นเป็นกุ้ง
เซตใหญ่
ใช่
เซตใหญ่หน่อยอย่างนี้เท่าไหร่คะโหล
ค่ะ อันเอ็นเซตใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ขาย
เป็นตัวโชว์
ตัวโชว์
ค่ะแต่ถ้าลูกค้าสนใจก็ขายค่ะ
อ๋อถ้าลูกค้าสนใจก็ขายอันนี้ทำเป็นตู้อบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแสงประภัสสร
โอ้แสงประภัสสรอย่างนี้ขายไหมอะถ้ามีคนขอ
ขายค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้2,500
ดีนะเลี้ยงแบบนี้คือเราก็ได้เห็นเขาด้วยเนาะถ้าเราไปใส่ในตู้อบแบบตรงนู้นเราก็จะไม่ค่อยเห็นเขาแต่นี้คือเราทำก็คือเห็นเขาเลย
ค่ะ ใช่
ส่วนผสมในตรงนี้ค่ะเราจะต้องใช้อะไรบ้างถ้าสมมุติว่าใช้แบบนี้
ตัวเนี้ยพี่ใช้พีทมอสค่ะ
พีทมอสอย่างเดียว
ค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาบอลเข้าไปใส่แล้วก็ซีนไว้
ใช่ ใช่
อ๋อเขาก็อยู่ของเขาได้เนาะ
ค่ะ
โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีทั้งไม้ด่างไม้เนื้อเยื่อนะคะถ้าใครสนใจ
ค่ะ
บอนสีก็มีนี่แล้วก็มี
ชาร์จให้ดู
ข้อมูลให้ดูด้วยว่าอันไหนคืออะไรตัวท่งตัวเทพใช่ไหมคะหนุมานอะไรอย่างนี้เนาะถ้าใครสนใจก็คือตามเบอร์เมื่อกี้เลยให้ติดต่อไปนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเดินชมตลาดสมบัติบุรีนะคะต้นไม้เยอะมากๆโดยเฉพาะบอนสีนะคะแต่ว่าต้นไม้อื่นๆก็มีต้นไม้ตกแต่งสวนประดับสวนนะคะราคาก็จะประมาณในคลิปนะคะก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเชื่อว่าอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยค่ะบ๊ายบายนะคะ